แม่นสิด่าปานใดสิปล่อยปานใด
อะไรล่ะมะตูม
แม่นสิขี้เดียดปานใด เออก็มุดซิปให้แหน่เฒ่าเออเอา ใส่แล้วใส่แล้ว ใส่แล้วถ้ามันอยากบาย
ถ้ายังก็
อย่าเกินหน้าที่เลย
สถานะหมอลำ มันก็พอสำเนียง
อาจจะซับหน้าบ่อยนะครับผมเพราะว่าเอ็ดดี้เป็นคนหน้าเหยือ นะมันซับหน้าบ่อย
กล้องสดมากเลยไม่ดีมากเลยกล้องเจ้าเนี่ย
เจ้าเคยเครียดให้ข่อยบ่เวลาข่อยกัดเจ้าว่า
บ่ เขาก็โหอยู่เนาะว่าสุภาชัยแบบ มักเฮาก็บ่กล้าเกลียดให้ดอก
อย่าลวงหลายคำตอบเนี่ยถามซ้ำนั่นกระจบเนี่ยอย่าเว้าหลาย
บ่ ไอ้ดีบ่เคยเกลียดให้ผู้ใดในวงไอ้ดีบ่เคยเกลียดให้ผู้ใด ทุกคนจะรู้ดี ไอ้ดีบ่เคยเกลียดให้หมู่ มีแต่หมู่เกลียดให้ส่วนมาก
คุณแม่ก็เก็บภาพดีดีแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ยคนติดตาม TikTok แล้วมัน 5,000 พุ่นเด้อแล้วเล่นไปเล่นมา <laughs> แล้วลงรูปดู สื่อมวลชนนี่นี่ แม่น มาหาข่อยดีๆสวัสดีแม่เฒ่าครับ หล่อมาก แม่น มาหาข่อย หล่อมากเสื้อเขียว โอ้ยแน่นแล้วนะนี่ แน่นแล้วเด้นี่ ขอโมเมนต์หน่อย
บ่แม่นเลียดหย่อปานหยังบ่ยามถือไม้
โมเมนต์พ่อลูกบ่
มันห่อเลียด
เอวลันปัด เด้า น้องแห้ง น้องแห้ง ทำไม เดา โอ้ย ซื้อบัตรรอในกลุ่มขอบคุณมากครับ เนี่ยติดมืออยู่บ่
คนสักยันต์เขาไม่เจ็บหรอกเขาหนังเหนียว จุดธูปก่อน
อยากจับอยากบาย อยากหยัด
คนกำลังเริ่มขึ้นเลยว่ะ
ฮะ
คนกำลังเริ่มขึ้น อีกได้อีกคลิปหนึงนี่ได้เลยไอ้
อยากจับ เบนซ์ศุภชัยน่ะมันมาคอย ยี่หลี ขอยสิรักถ่ายคลิปให้ผู้เจ้าเบิ่งเวลามัน เหิงข่อย <laughs> ผมไม่ได้มันนาเด้ ผมไม่ได้มโน แต่ว่าถ้า